สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชคบังหลาแฟมิลี่นะคะ
เอาคุณพ่อไปด้วยนะ ลากไปให้เขาวาน
ตอนนี้เราจะพาเด็กๆไปหากินข้างนอกกันนะคะ
พ่อไป ไป งานอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย นี่ก็ไม่ได้กิน
งามโชคไปแล้ว แม่บ้านก็ไป เนี่ยโอลีก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ
บนนี้มันกับไปดิ เดี๋ยวเสื้อ
หักต้นนี้กินแล้ว
เดี๋ยว
ดูค่ะ
เดี๋ยวนี่
ไปมา มา มาเด็กๆของเราเกียร์เป็นมือกล้องนะคะ
สวัสดีสองช่องเลยค่ะ สวัสดีครับพบกับพวกเรา
ในช่องโอเล่ FC Thailand
โอเล่ FC Thailand และก็ งามโชคบักละ
ช่องถูกบักลา
Family ไปไหนครับ
ปลาช้างไปกินข้างนอก
ฮะ
ปลาช้างไปกินข้างนอก
พาชาเมื่อกี้ข้างนอกคืออะไรครับ
ปลาช้างไปกินอาหารข้างนอก
โอ้เมื่อกี้หาข้างนอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่งามมาแล้ว
มาก่อนขึ้นเราทำไงครับก่อนขึ้นครับ ก่อนขึ้นนะครับ น้องเป้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผม คุณพ่อโอเล่เนี่ยเขาจะเรียกพี่โอเล่นะ ลมแรงเนาะ บรรยากาศอย่างเงี้ย เขารักกันอ่ะเนาะเนี่ยเวลาขึ้นเขาจะขอพี่โอเล่ตลอดเลย ไหว้ครับไหว้สวยๆนะ ค่ะเห็นไหมก้มลงนะใช่ไหมเนี่ย
จับลง
เจ็บลงโอ้โหเจ็บลงโอ้โห
ลุก
โอ้โห มีส่งน้องด้วยนะ นั่นไง
<laughs> เหมือนลูกลิงเลยค่ะเหมือนลูกลิงเลยเนาะ
อันนั่งดีๆลูกอันนั่งดีๆวันนี้พี่โอเล่เอาเชือกไปนะครับ
เหมือนลูกลิงเลยนะคะแม่ๆค่ะ
ไปเราจะนำ ทีมก่อนนะครับนำทีม โดยโอ้ยเมวาดไปก่อนแล้วทีนี้
นู่นค่ะ แม่วาดไปยืนกินชิวๆอยู่นู่นแล้ว
ให้แก้บักลาวะ แก้บักลา บักลาใช้สู้
โอ้ดูเจ้าวาเจ้าวางัดโซ่ใหญ่เลย โซ่ใหญ่เลย
ไปอยู่ตรงนั้นไปเลย
นู่นค่ะแม่วาด
ให้อย่าให้มันโดนแดดนะ
แม่วาดมารออยู่นี่แล้วนะคะ กับพี่เวียเนาะ
เอาเลย
ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะไปกันแล้วนะคะ
สายเจ๊ไทยดิ
น้องปูเป้นะ
อันนี้เรา
พี่เฟียนะ
แยกวงครับผม
อาลาแล้วก็พ่อเล่ของเรานะคะ
แยกวงแล้วเจ้าวายอยู่กับแม่ตรงนี้นะครับเราแยกไปทางนู้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจับจองพื้นที่นะครับ
ไปกันแล้วนะคะ
จับจองพื้นที่เป็นแท็กซี่ของเรานะครับ
ไปหากินตาม ทุ่งนานะคะ คุณแม่จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ ได้ประหยัดค่าหญ้านะ
ว่ามา
กันแล้วนะ <laughs> พี่เบียร์ก็จูงแม่วาดไปฝั่งนี้นะคะ
ได้ มันคิดจะบอก ยายไปแล้วไปแล้วยายไปแล้ว
ก่อนไปรีบวิ่งมาหายาย
โน่วิ่งมาหายายหน่อยโอ้
เอ๊ะยายยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ยายเฮงไม่ได้ปลาแปลว่าอะไรยายเฮง
นั่นนะยายจับปลาอยู่นู่นนะคะ
โชคโชคโชควิ่งมาจับไอ้นู่นไอ้ยายหน่อยยายปวดหลังแล้ว
จับเอวให้ยายหน่อย
นี่จับเอวให้ยาย นวดเอวให้ยาย
นี่ค่ะพี่เวีย ไป
อะไรมาจับเอวให้ยายดิยายบอกว่าให้จับเอวให้โชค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 มาโชคมา
อ่าหน่อย
มาจับเอวจับเอวก่อนเร็วเร็ว
อาใจน้อยเจ้าเนี่ยเองเจ้า
ยายเขาเคยให้อะไรนวดให้เมื่อก่อน
เองยังกลัว
เดี๋ยวไอ้น้องถาม พ่อเนาะสดครับเขาบอกว่าสดครับ เนี่ยลาเขาจอมพลังครับจอมสดครับโอ้ โห โอ้โห เจ้าคือเท่เลยเหรอ โอ้เจ้าคือเท่เท่ โอ้ ฟับฟับฟับเลย เนาะ
เราจะพากันกินหญ้าก่อนนะคะโอ้หญ้าตรงนี้นุ่มเนาะ
มา
นุ่มเด็กๆก็จะชอบนะคะ
ครบสูตรเลยนะครับบ้านผม
นี่ค่ะ
คุณพ่อตัวจริง
วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะคุณแม่
คุณลูกตัวจริงคุณแม่ตัวจริง และท้องด้วยตอนนี้นะครับ จะมีน้องแล้ว จะมีน้องแล้วออกมาเล่นให้เล่นด้วยแล้ว ภาพแห่งความสุขครับผม
มากันครบทีมเลยนะคะ คุณแม่ ช้างก็ครบทีม ลูกก็ครบทีมเลยค่ะ <laughs> วันนี้มาทั้งสี่กุมารเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ไปเรียนนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมเนาะ หลังจากที่คุณพ่ออาการดีขึ้นนะคะ อาการดีขึ้นแล้ว ก็จะมีกิจกรรมให้ได้รับชมนะคะ ดูเจ้างามเอ้ย ก็เป็นภาพนะคะ เป็นความอบอุ่นเนาะของครอบครัวพ่อโอเล่นะคะ แล้วก็ทั้งครอบครัวช้างแล้วก็ครอบครัวคนนะคะ
ผมขึ้น เอาเราผม ไป ไปต่อลูก
เขาบอกว่ากำลังอร่อยเลย
คือว่าเราจะกลับมาตอนเย็นอีกรอบครับ ตอนนี้เราก็จะกลับมาจอดตรงนี้อีกรอบนะครับ
งามดูงามนะคะ
ให้โชคมา
อ๋อ
นำหน้าเลยลูกนำหน้าเลย นำหน้ามาเลยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห นำหน้าเขาเลย
โอ้เจ้าโชคนำหน้านะครับเจ้าโชค
มาแล้ว มาแล้ว มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ
เตะมาติดๆนะครับผมเตะหูมาแล้วครับนี่ควานของเรา
ตามด้วยคุณแม่นะคะ
เตะหูมาครับเตะหูมา เตะหูมา เตะหูมาครับ เตะหูมาครับเตะหูมาครับ อ้าวเตะหูมาครับผม เร็ว เดี๋ยวจะได้ทำคลิปส่งรายการนะครับอัดรายการครับผม มา ตอนนี้น้องก็ เริ่มใกล้ชิดพี่โยเล่ได้แล้วนะครับผม ก็จะมีกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆ ส่วน นี้เขาก็เป็น ซุปเปอร์เทนคนแรกของหมู่บ้านนะครับ น่าจะเป็นคนแรกของโลกนะที่ขี่ช้างนะครับ โชว์มาโชว์ มาให้เร็วเร็ว
ก็เป็นวิถีชีวิตของพวกเราชาวช้างนะคะ ที่ ไม่มีเงินเดือนนะคะ ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้เนาะเราก็ต้องพาน้องๆมา กินตามทุ่งนาแบบนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครอบครัว พ่อเล่แล้วก็น้องงามโชคแม่วาสนาด้วยนะคะ ตอนนี้ น้องงามโชคก็จะมีน้องคนใหม่นะคะ เพราะว่า คุณแม่นะคะ แม่วาสนาเนาะกำลังตั้งครรภ์นะคะกำลังมีน้องตัวน้อยๆในท้องนะคะ ดูค่ะ ดูพี่งาม เอาปูเป้แล้วทำไมหันมานี่ล่ะลูกเจ้างามก็ไปนู่น พ่อเล่ก็เดินตามคันนานะคะ ถอยเล่ถอย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่ปูเป้ก็เอาขาสะกิดนะคะ เอาขาสะกิด พี่โอเล่ไปนะคะ เพราะว่าเขาเป็น คู่หูดูโอนะคะ ต้องว่าคู่หูดูโอเลยนะ เพราะว่า เขาสนิทกันว่าปูเป้อยู่กับพ่อโอเล่ตั้งแต่เล็กๆนะคะ ที่อยุธยาเนาะ โอ้ดูเขาเดินไปนะคะ พ่อกับลูกเดินวนหาอะไรไม่รู้ แต่แม่วาดยืนกินแบบชิวๆอยู่นี่นะคะ นะคะ เอาช้างมา ปล่อยให้กินหญ้าตรงนี้นะคะ แม่วาดก็ปล่อยเลยนะคะ เอาแล้ว ไปไหนงามมานี่ลูกมากินกับแม่วาดแล้ว หนูก็เดินโชว์ตัวอยู่นั่นแหละมา กินกับคุณแม่แล้ว ลมแรงนะคะ โอ้ยหันซ้ายหันขวา หนูจะไปไหนคะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว นำหน้าเขาไปแล้ว แม่วาดก็กินนะคะ กินนี้นะ อร่อยเลย อร่อยเลยนะคะแม่วาดได้ก็ไหวนะ ไปนู่นแล้วงามโชคไม่สนอะไรเลยนะ เดินอย่างเดียวนะคะ ทีนี้คุณพ่อก็จะเอาเชือกลงนะคะ เป๊ะถอยไปข้างหลังอ่ะลูกอย่างนั้นแหละ แม่ว่าก็จะไปนั่นแหละ มา เอาหางชี้มาแล้ว หางชี้มาแล้ว หางชี้มาเลย นะ นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชคบักหล่า Family ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็